โอ้โห คุณพ่อครับ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
นั่นสิคะไหนบอกว่าจะไปทานข้าวกันทำไมมาโผล่ที่นี่
เอาหน้าเดี๋ยวก็รู้ว่ามีอะไรดีไปเราเดินไปข้างในกันดีกว่า
พี่สมพงษ์สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะพาเด็กๆมาวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาลูกๆทั้งสามคนเนี่ยมาทดสอบสมรรถภาพทางกายหน่อย
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะนี่เจ้าเต้ลูกชายคนโตเนี่ย จบทำงานแล้วแต่ว่าก็บ่นปวดคอปวดหลังแล้วก็
ค่ะ อืม
ขาตึงก็ไม่ลงอันนี้ลูกสาวคนที่สองชื่อน้องเนวนะครับเพิ่งจบ
เจอตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ย
เพิ่งจบเพิ่งเริ่มทำงานแต่แต่ก็บ่นเวลาทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆก็บ่นว่าปวดเหนื่อยนะครับแล้วก็เวลาเดินขึ้นลงบันไดรถไฟฟ้าก็บ่นว่าเหนื่อยอีก
ค่ะ อืม แสดงว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ส่วนอันนี้ลูกชายคนเล็กนะครับ
สวัสดีครับ
ที่น้องโบนัสไม่ต้องพูดถึงเลย
เล่นแต่เกม
กลับมาจากโรงเรียนก็เอาแต่เล่นเกมอย่างเดียวเลยครับผม
อืมค่ะดีแล้วค่ะพี่สมพงษ์พาเด็กๆมาสำนักวิทย์มาถึงเราต้องทดสอบสมรรถภาพทางกายเป็นอย่างแรกก่อนแล้วมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยที่บอกว่าปวดนู่นปวดนี่เราจะมีวิธีการเสริมสร้างแต่ละส่วนยังไงเชิญเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปแล้ว
ครับน้องเซ่ครับผลการทดสอบสภาพร่างกายด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับก็อยู่ในระดับพอใช้ คือก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี ไม่ได้ดีมากนะครับฉะนั้นก็ต้องมีการพัฒนานะครับ
ครับ
การแก้ไขได้ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ถูกวิธีนะครับตรงส่วนนี้เดี๋ยวพี่จะแนะนำนักวิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับมาสาธิตท่าทางการออกกำลังกายที่ถูกต้องให้นะครับ
อืมครับไม่น่าล่ะผมนี่ปวดทั้งคอบ่าไหล่ตัวทั้งตัวไปหมดเลยครับอาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยอะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการออกกำลังกายที่ถูกวิธีกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อสำหรับกลุ่มวัยทำงานอายุระหว่าง สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า ปี
สวัสดีครับ สำหรับการเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อในประชาชนทั่วไปนะครับ เราจะเน้นสองกลุ่มกล้ามเนื้อใหญ่ๆ ก็คือส่วนบนของร่างกายนะครับ เช่นแกนกลางลำตัว หน้าอก หลัง หัวไหล่เป็นต้นนะครับ และกล้ามเนื้อส่วนล่างของร่างกายนะครับ อย่างเช่นสะโพก ต้นขา และน่องเป็นต้นนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่กล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกายก่อนนะครับ ซึ่งสำคัญและจำเป็นในการหยิบจับสิ่งของ การยกของ การดึงดันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือช่วยให้บุคลิกภาพของเราดูดีและสมส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการฝึกเราจะมีท่าง่ายๆสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่นะครับ และก็ท่ายากสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานการฝึกมาแล้ว จะมีท่าอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งท่าดันพื้นประยุกต์ท่าเตรียมให้นอนคว่ำลำตัวเหยียดตรงไขว้ขาเกี่ยวกันแล้วงอขึ้นประมาณเก้าสิบองศาฝ่ามือทั้งสองข้างวางคว่ำราบกับพื้นในระดับเดียวกับหัวไหล่ ปลายนิ้วชี้ตรงไปข้างหน้า โดยให้ฝ่ามือทั้งสองข้างห่างกันเท่ากับช่วงไหล่ข้อศอกงอแนบอยู่ข้างลำตัว ยกลำตัวขึ้นแขนทั้งสองข้างเหยียดตึงตั้งฉากกับพื้นลำตัวตรงเป็นแนวเดียวกับสะโพกและต้นขาเข่าทั้งสองข้างชิดกัน ท่าปฏิบัติ ยุบข้อศอกลงจนแขนท่อนบนทั้งสองข้างขนานกับพื้นหรือหน้าอกสัมผัสพื้นแล้วเหยียดข้อศอกดันลำตัวขึ้นกลับไปอยู่ในท่าเดิมนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตวันละสามเซตนะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมเกร็งกล้ามเนื้อลำตัวและหน้าท้องร่วมด้วยจะช่วยให้ลำตัวและสะโพกเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันไม่ยากเลยใช่ไหมครับช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้ออกไหล่ต้นแขนด้านหลังและกล้ามเนื้อลำตัวของร่างกาย ท่าที่สองท่าบีบมือ ท่าเตรียมใช้มือจับลูกบอลหรือม้วนผ้าที่มีความยืดหยุ่นท่าปฏิบัติ ให้วางมือข้างลำตัว ออกแรงบีบลูกบอลเต็มแรงร่วมกับการกระดกข้อมือขึ้นลงแล้วคลายออกนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตแล้วอย่าลืมทำสลับอีกข้างในลักษณะเดียวกันวันละสามเซตนะครับท่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อมือ สำหรับผู้ที่ทดสอบความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อผ่านเกณฑ์ในระดับพอใช้ขึ้นไปสามารถฝึกเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายในท่าที่ยากขึ้นได้นะครับ ได้แก่ท่าไม้กระดานดันพื้นและท่าโหนบาร์โดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ท่าที่สามท่าไม้กระดานดันพื้น ท่าเตรียมให้นอนคว่ำมือและเท้ายันพื้นลำตัวตรงแขนเหยียดตรงโดยให้หัวไหล่แขนและมืออยู่ในแนวเดียวกันกางแขนประมาณช่วงกว้างของหัวไหล่เท้าทั้งสองข้างยันพื้นไว้นะครับ ท่าปฏิบัติงอแขนลงจนหน้าอกเกือบจะแตะพื้นพร้อมหายใจเข้าเหยียดศอกดันลำตัวขึ้นพร้อมหายใจออกนับเป็นหนึ่งครั้งทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต วันละสามเซตนะครับ มีข้อแนะนำเพิ่มเติมลำตัวและขาเป็นเส้นตรง ดันหน้าอกขึ้นให้หลังส่วนบนไม่เป็นร่อง ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ อกไหล่ต้นแขนด้านหลังและกล้ามเนื้อลำตัวสะโพกและกล้ามเนื้อขา ท่าที่สี่อาจต้องมีอุปกรณ์ช่วยเล็กน้อย ท่าโหนบาร์ท่าเตรียมมือทั้งสองข้างกำบาร์หรือราวที่มีความสูงกว่าผู้ฝึกนะครับส่วนท่าปฏิบัติ ออกแรงกำบาให้แน่นแขนเหยียดตึงขาลอยจากพื้น ทิ้งน้ำหนักลำตัวลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกพยายามไม่ให้มือหลุดจากบาร์ค้างในท่านี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างน้อย สิบถึงสามสิบ วินาทีและทำซ้ำสามรอบนะครับ ท่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อแขน
ครับมาต่อกันที่การเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อส่วนล่างกันบ้างนะครับซึ่งสำคัญและจำเป็นในการย่อยืดการขึ้นลงบันไดการกระโดดเป็นต้นนะครับ ซึ่ง จะช่วยให้เราทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันหรือกิจกรรมที่ชอบหรือการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับนอกจากนี้ยังช่วยเผาผลาญพลังงานของร่างกายเพิ่มมากขึ้นนะครับในการฝึกของเราจะมีท่าง่ายๆสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่แล้วก็ท่ายากสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานมาแล้วนะครับจะมีท่าอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ
ท่าที่หนึ่งท่ายืนย่อพิงผนังท่าเตรียมยืนตรงหลังพิงกำแพงส้นเท้าห่างจากกำแพงประมาณหนึ่งฟุต แยกขากว้างประมาณหัวไหล่ แขนวางข้างลำตัว ท่าปฏิบัติ ค่อยๆย่อเข่าลงในท่านั่งระวังด้วยนะครับไม่ให้เข่างอเลยปลายเท้านิ่งค้างไว้ประมาณสิบวินาที พร้อมยืดตัวขึ้นกลับสู่ท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต วันละสามเซต ข้อแนะนำเพิ่มเติมขณะย่อระวังไม่ให้หัวเข่าทั้งสองข้างหุบเข้าหากันนะครับ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า สำหรับผู้ที่ทดสอบความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อผ่านเกณฑ์ในระดับพอใช้ขึ้นไปสามารถฝึกเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายในท่ายากขึ้นได้แก่ ท่ายืนย่อ กับท่าก้าวย่อนะครับโดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ไม่ยากเลยครับท่าที่สองท่ายืนย่อ ท่าเตรียม ยืนขาตรงขากว้างประมาณหัวไหล่มือทั้งสองข้างจับกัน ท่าปฏิบัติ ค่อยๆย่อเข่าลงในท่านั่ง ระวังไม่ให้เข่างอเลยปลายเท้านะครับ นิ่งค้างไว้สิบวินาที พร้อมยืดตัวขึ้นกลับสู่ท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้งทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตวันละสามเซต ข้อแนะนำเพิ่มเติมขณะย่อระวังไม่ให้หัวเข่าทั้งสองข้างหุบเข้าหากันนะครับ ท่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว สะโพก กล้ามเนื้อต้นขา ท่าที่สามท่าก้าวย่อเป็นท่าที่ทำไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ ท่าเตรียมยืนตรงขากว้างประมาณหัวไหล่มือทั้งสองข้างจับเอว ท่าปฏิบัติ ก้าวขาซ้ายไปข้างหน้าพร้อมกับย่อเข่าลง ลำตัวตั้งตรงโดยให้เข่าทั้งสองข้างงอตั้งฉากจากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้นก้าวเท้าต่อไปด้านหลังก้าวกลับสู่ท่าเตรียมทำสลับอีกข้างในลักษณะเดียวกันนับเป็นหนึ่งครั้งทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตวันละสามเซต ข้อแนะนำเพิ่มเติมเข่าด้านหน้าไม่เลยปลายเท้า และยืดอกตรงตลอดเวลาด้วยนะครับ ท่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว สะโพก และกล้ามเนื้อต้นขาครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืม warm up หรืออบอุ่นร่างกายก่อนการออกกำลังกาย แล้วก็คลายอุ่นร่างกายหลังการออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ และดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่มีโรคประจำตัวควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนการออกกำลังกายนะครับ ท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมรรถภาพทางกายนะครับ หรืออยากจะทดสอบสมรรถภาพทางกาย เกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพทางกายต่างๆนะครับ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
คิดถึงการออกกำลังกาย คิดถึงกรมพละศึกษา กรมพละศึกษา มอบความสุขเพื่อมวลชน